สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่พี่น้องยี่สิบสี่ทั้งวัน พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มสวีเดนนะครับ VOLVO EC สองหนึ่งศูนย์ บี นี่ครับโดยบรมอาจารย์ตักหมอลบครับ <laughs> VOLVO เทคโอเวอร์มาจากซัมซุงพี่น้อง เออ แต่ง slope ข้างบน ทักทายครับทักทายหน่อย นี่รถขุดขนาดยี่สิบเอ็ดตันครึ่งนะ อ๋อแกแต่งครับนี่ดูฝีมือน้องพี่น้องฝีมือแต่ง slope นะ แต่งมาจากโน้นนะครับนะ นะแกแต่งแล้วเดี๋ยวแกจะลูบ ถือว่าฝีมือขั้นเทพเหมือนกัน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลูกบาศก์เมตรครับสำหรับ bucket ของเขาเครื่องยนต์นั้นหกสูบนะครับ ไดเรกดี หก ดี ตัวนี้ เครื่องวันโว ตัวเดินวันโว ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ประกอบที่ เกาหลีใต้นะครับ ปัจจุบันมีรุ่นดีนะดีด็อก สองร้อยกับสองหนึ่งศูนย์ แล้วเครื่องสี่สูบวันนี้หกสูบนะน้องหกสูบนะ บีบอยเนี่ยหกสูบ เออ ดูกันใกล้ๆน้องเอ้ย นี่ยืนกันใกล้ๆเลยครับนะแต่ต้องระมัดระวังหน่อยเดี๋ยวอาจารย์ลบแกล้ง ถอยลงไป ไม่มีฝนมาลงมีฝนมาลงเม็ดแล้ว เออ ไปยังก็ง่วงนั่นนะ มีร้อยห้าสิบเก้าพลังมาครับ ช่วงล่างปกติ <laughs> แปดสิบเซนครับไบแท็กโรลเลอร์เจ็ดแคเรียสอง โอ้อายุเยอะแล้วนะรุ่นบีนี่บีบอยนี่สภาพยังกิ๊ก เอ๊ะเห็นว่าจะปล่อยนะเนี่ย นะ เห็นว่าจะปล่อยครับนะ น่าจะประมาณ ที่ประมาณสัก ตัวนี้ทุกอย่างครบนะไฟฟ้าครบ ระบบเต็มครับ อยู่ประมาณแปดสิบ อ๋อ แต่งครับแต่งสโลป ขอบบอใหญ่ มา บูมอาร์มนี่ออกสีเทานะ แล้วก็ เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยเหล็กสี่แฉก เออเสียงเครื่องนี่ <laughs> จัดเหมือนกันครับ โอ้ ใส่กันใกล้ๆเลยพี่น้อง กระบอกไม่มีรั่วไม่มีซึม วันโว ตอนนี้ได้ดูซัมซุงเนาะ เออ ยืนอยู่ข้างล่างนี่ <laughs> พี่น้องเห็นว่าไกลๆนี่สุดจัดครับ คือท้าทายน้องท้าทายแต่ว่าผม ผมกะแล้วครับนะ กะลงเรียบร้อยแล้วครับ เออ ดูกันใกล้ๆเลย ดูเหล็กแข็งโป๊กปุ้งกีหนาปึ๊กครับ ปุ้งกีวันโวนี่หนา เหล็กหนาปึ๊กเลยครับเอใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ซะด้วยกดแรงครับ นี่อายุอานามนี่ สิบกว่าปีนะ สำหรับ อี ซี สองหนึ่งศูนย์ บี บีบอย ครับ เครื่องเดิมวันโวครับ ฝาเขียวปึ๊ดเลย แต่ทรงเขาหล่อนะ ดูวันโวคิดถึงฮุนไดเนาะ อ่า made in Korea นะพี่น้อง เกาหลีใต้นะครับ เกาหลีใต้ก็จะมีวันโวมีอดูซานมีฮุนไดครับนะปัจจุบันเหลือประมาณสามค่ายนะ ส่วนวันโวก็มาจากซัมซุงอะ เทคโอเวอร์จากซัมซุง อ่า ดูซานก็มาจาก เดวูครับ ส่วนฮุนไดยัง ก็ยังผลิตอยู่ครับนะ ทรงเขาคล้ายๆวันโวตัวใหม่ แต่เป็นเครื่องยนต์คามิน อ๋อจะแต่งโอ้จะมี ปักอยู่ครับนะ เสียงเครื่องนี่กระหึ่มเหมือนกัน เอ๊วัดรอบนี่อยู่ประมาณพันเก้า สำหรับวันโว สีเดิมครับทุกอย่างเดิมๆเอ๊บูมมาไม่มีปะ เปิดฝาทำงานในอากาศจะได้เย็นครับ อาทิตย์ดูผลงานอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ แต่งอยู่ข้างบน ฝีมือเขาครับนี่ ไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวแกจะไปลูบอีกรอบหนึ่งนี่แต่งมาครับนี่ค่อยๆค่อยๆ โอ้ ค่อยๆอ่ะทักทายหน่อย โอ้ ส่งข้าวส่งข้าวส่งน้ำ โอ้โหทอนตังด้วย อ๋อทอนตังกันครับ มีผู้ใหญ่มาส่ง กับข้าวแกก็กินมีน้ำอยู่ในรถเลยครับนะ ทำงานเต็มที่ ค่าตัวน่าจะ โอ้ หลายหมื่นกีบต่อวันนะ <laughs> สำหรับบรมอาจารย์ตักมอลบนะครับ น่าจะหลาย หลายพันรูปีครับนะหลายหมื่นรูปี คือว่าหลายกีบ หลายจาร์ดนะครับวันหนึ่งเนี่ย อ่า โอ้โหตังเยอะตังเยอะนะ อืมว้าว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  โอ้โหโชว์โชว์โออิชิด้วยน้องมีโออิชิ โออิชิสองป๋องแม่เป็นเรื่องเลยนะงานนี้ไหลยาวครับ เนี่ยดูฟัน ฟันเริ่มจะหมดละ โอ้ติดฟิล์มปลอดอย่างดีเลย มีเสื้อผ้ามีน้ำ มีมือถือมีข้าวครับมีขนม เครื่องดื่มพร้อมเลย นอนนี่ก็ได้พี่น้อง ก็รถขุดนอนได้ปรับเบาะนอนได้ครับนะนอนได้ กลางคืนก็เปิดกระจก นอนถ้ายุงเยอะก็เอามุ้งมา ปิดกั้นนะครับ อ่ะแกสงสัยแกจะกินข้าวเที่ยงก่อนนะ ตอนนี้นี่บ่ายสามแล้วยังกินข้าวเที่ยงอยู่ อ่ะเวลาหมดหมดเวลาพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ <laughs>